เฮ้ยนี่ปุ้มโอ
เว้ยปัด้ปัดปัดแหมมือมันเลอะแม่ครับผมไม่เคยสัมผัสทรายแม่ต้องเข้าใจผมนะคะแดดร้อนพอดี
เออ อ่ะเล่นเล่นเล่นลูกเออเออเออหยิบเออหยิบซ้ายเออ
ไปนั่งร่มๆตรงนู้นหน่อยไม่ได้เงาต้นไม้บัง
ไม่เป็นไรมันไม่มีร่มหรอก
นี่อะเงาเนี่ยเงานี่มันบังพอดี แดดร้อนพอดี
เออมือหยิบทรายมือหยิบทรายอ่ะ
แหมอยู่ช่วงน้ำขึ้นเล่นไม่บอกเล่นทะเล
อ่ะนี่ลูกตึ๊บ ทะเลมันไม่น่าเล่นหรอกนะ นี่เอาตรงครับนี่อ่ะ หู ปุ้มหู อ่ะ ไหนทำไงอ่ะ ตักตัก ตักทรายครับ ตักได้ไหมเออตักตัก ตักตักอ๋อตักอันใหญ่ๆนี่ แม่บังหลัง
เออ ทำหน้าทำ
เออนี่ไงนี่ไงเขาก็ตักนี่ไงตักอยู่นี่ไง
ทำหน้าทำตา ทำหน้าทำตาแบบทำ หน้าทำตาแบบ
ไงตักตักตักไง เออตักตักเออ เออตัก
ทำลายซะเลยเฮ้ย
เออ
เออ
เฮ้ย
เออ
ตักตักเออตักเข้าเออตัก
อ๋อ
เออเออ
ทำไหนทำมาทำหน้าทำตาแบบ
เออมันไม่สนุกอะลูกอุ๊หู
ยังหรอกกำลังปรับตัวไง
เพิ่งตื่นเนี่ยแหละ
โอ้ปาตีโฟม
เด็กๆเพราะมันเก็บโต